ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง ครั้งนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการเหตุการณ์ใน JavaScript คุณสามารถเรียนรู้วิธีการจัดการเหตุการณ์ เช่น Input จากเมาส์และคีย์บอร์ดตลอดจนการแพร่กระจายของเหตุการณ์และเหตุการณ์ที่กำหนดเอง ผ่านตัวอย่างโค้ด การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น การจัดการเหตุการณ์ใน JavaScript เป็นนกลไกในการดำเนินการเฉพาะเมื่อมีปฏิบัติการของผู้ใช้ เช่น คลิกและป้อนข้อมูลจากคีย์บอร์ด หรือการกระทำของเบราว์เซอร์ ด้วยการตั้งค่าตัวฟังเหตุการณ์คุณสามารถสร้างเว็บเพจแบบไดนามิกและมีการโต้ตอบได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นเมื่อมีการปฏิบัติของผู้ใช้หรือการกระทำของเบราว์เซอร์ เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นตัวจัดการเหตุการณ์ ฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องจะถูกเรียกใช้งาน ตัวอย่างเช่นมีเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ คลิก คลิก การป้อนข้อมูลจากคีย์บอร์ด Key down Key up การเคลื่อนที่ของเมาส์ Mouse Move Mouse Over การส่งฟอร์ม Submit การโหลดหน้าเว็บเสร็จสมบูรณ์ DOM Content Loaded การเลื่อน Scroll ตัวฟังเหตุการณ์สามารถตั้งค่าได้โดยใช้เมธอด addEventListener เมธอดนี้จะเรียกฟังก์ชันเฉพาะเมื่อเหตุการณ์ที่กำหนดเกิดขึ้น Element คือองค์ประกอบ เอช ที เอ็ม แอล ที่ตรวจสอบเหตุการณ์ Event คือชื่อของเหตุการณ์ เช่น คลิก Handler คือฟังก์ชันที่จะถูกเรียกใช้เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้น เมื่อเกิดเหตุการณ์ JavaScript จะส่ง Object เหตุการณ์ Event Object ที่มีรายละเอียดของเหตุการณ์ไปยังตัวจัดการเหตุการณ์ Object นี้มีข้อมูลเช่น Element ใดที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ และปุ่มใดที่ถูกกด โค้ดนี้ใช้วัตถุ Event เพื่อแสดงข้อมูลโดยละเอียดและองค์ประกอบที่ถูกคลิกในคอนโซลเมื่อปุ่มถูกคลิก ลองดูตัวอย่างเหตุการณ์ที่สำคัญบางรายการกัน เหตุการณ์ คลิก เกิดขึ้นเมื่อผู้ใช้คลิกที่ Element โค้ดนี้จะแสดงข้อความในคอนโซลเมื่อองค์ประกอบถูกคลิก เหตุการณ์ Keydown และ KeyUp เกิดขึ้นเมื่อผู้ใช้กดหรือปล่อยปุ่มคีย์บอร์ด คุณสามารถใช้ event dot key เพื่อดูว่าปุ่มใดที่ถูกกด โค้ดนี้จะแสดงชื่อปุ่มกดในคอนโซลเมื่อผู้ใช้กดปุ่มบนแป้นพิมพ์ เหตุการณ์ Mouse Move และ Mouse Over เกิดขึ้นเมื่อมีการเคลื่อนที่ของเมาส์หรือการเลื่อนผ่าน โค้ดนี้จะแสดงตำแหน่ง ค่าพิกัด x และ y ในคอนโซลทุกครั้งที่เคลื่อนเมาส์ เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับแบบฟอร์มประกอบด้วย Submit และ Input เหตุการณ์ Submit เกิดขึ้นเมื่อมีการส่งแบบฟอร์มและมักทำให้หน้าโหลดซ้ำ แต่โดยทั่วไปจะใช้ Event Prevent Default เพื่อป้องกันเหตุการณ์นี้ โค้ดนี้จะป้องกันไม่ให้หน้าถูกโหลดซ้ำเมื่อส่งแบบฟอร์ม และจะแสดงข้อความในคอนโซลแทน เหตุการณ์จะกระจายผ่านสองขั้นตอน ขั้นตอนการจับ Capturing ที่กระจายจาก Element แม่ไปยัง Element ลูก และขั้นตอนการฟอง Bubbling ที่กระจายจาก Element ลูกไปยัง Element แม่ โดยค่าเริ่มต้นเหตุการณ์จะเกิดที่ Element ที่ลึกที่สุดและกระจายออกสู่ด้านนอก สิ่งนี้เรียกว่า Bubbling ในตัวอย่างนี้เมื่อคุณคลิกปุ่มเหตุการณ์ของปุ่มจะเกิดขึ้นก่อน ตามด้วยเหตุการณ์ของ Element แม่ โดยการระบุ true เป็น argument ที่ สาม ใน addEventListener คุณสามารถจัดการเหตุการณ์ในขั้นตอนการจับได้ โค้ดนี้จัดการเหตุการณ์คลิกขององค์ประกอบหลักในช่วง Capturing และแสดงข้อความในคอนโซล คุณสามารถหยุดเหตุการณ์จากการแพร่กระจายโดยใช้ Event Stop Propagation โค้ดนี้ป้องกันเหตุการณ์ไม่ให้แพร่กระจายเมื่อปุ่มถูกคลิก และแสดงข้อความในคอนโซล คุณสามารถลบตัวฟังเหตุการณ์ได้โดยใช้ Remove Event Listener ในการลบตัวฟังเหตุการณ์คุณจำเป็นต้องอ้างอิงถึงฟังก์ชันที่ระบุใน addEventListener โค้ดนี้จะลบตัวฟังเหตุการณ์คลิกออกจากปุ่ม ทำให้การคลิกปุ่มจะไม่ได้รับการจัดการอีกต่อไป ใน JavaScript คุณสามารถสร้างและกระตุ้นเหตุการณ์ที่กำหนดเองเพิ่มเติมจากเหตุการณ์มาตรฐาน ใช้ Constructor Custom Event โค้ดนี้จะสร้างและส่งเหตุการณ์ที่กำหนดเอง MyCustomEvent และแสดงรายละเอียดในคอนโซล การจัดการเหตุการณ์เป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มความสามารถในการโต้ตอบของเว็บแอปพลิเคชัน โดยการใช้ส่วนประกอบต่างๆ ของการจัดการเหตุการณ์คุณสามารถมอบประสบการณ์ผู้ใช้ที่ยืดหยุ่นและซับซ้อนยิ่งขึ้นได้ คุณสามารถดาวน์โหลด Source Code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม U R L ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ผมจะขอบคุณมากหากคุณสมัครสมาชิกช่องเพื่อสนับสนุน